คุณมีเป้าหมายที่จะทำมากจนเกินไป พรุ่งนี้ค่อยลดละกัน พรุ่งนี้ค่อยคุมอาหารละกัน พรุ่งนี้ค่อยออกกำลังกายแล้วก็แล้วกัน บางครั้งค่ะสาเหตุของการที่คุณต้องผัดวันประกันพรุ่งก็คือ
คุณกำลังฟัง Alljit Podcast และคุณไม่ได้อยู่คนเดียว เมื่อเปิดพอดแคสต์จะมีเราอยู่เป็นเพื่อนเสมอ
10 วิธีเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่ง สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ถ้าพูดถึงเรื่องการผัดวันประกันพรุ่งแล้วก็อังคณาเป็นคนหนึ่งค่ะที่ไม่เคยไม่ผัดวันประกันพรุ่งค่ะ และเรื่องที่ทำบ่อยที่สุดเลยก็คือ พรุ่งนี้ค่อยลดละกัน พรุ่งนี้ค่อยคุมอาหารละกัน พรุ่งนี้ค่อยออกกำลังกายแล้วก็แล้วกัน แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ เคยผัดวันประกันพรุ่งเรื่องไหนกันบ้าง ลองคอมเมนต์มาดูกันนะและสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งด้วยกัน 10 วิธี วิธีที่ 1 ค่ะ เลือกเป้าหมายของคุณ บางครั้งค่ะสาเหตุของการที่คุณต้องผัดวันประกันพรุ่งก็คือคุณมีเป้าหมายที่จะทำมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะลองเลือกเป้าหมายมาสัก1เป้าหมาย และทำมันให้สำเร็จ 2 ค่ะ เริ่มทำเลย เมื่อคุณจำกัดขอบเขตของงานได้แล้ว หรือว่าเลือกงานได้แล้วว่าจะทำอะไรดังนั้นสิ่งที่สำคัญต่อไปก็คือการลงมือทำ เพราะว่าถ้าคุณไม่ลงมือทำยังไงคุณก็ต้องผัดวันไปทำวันพรุ่งนี้อยู่ดี 3 ค่ะ 5 นาทีมหัศจรรย์ นี่อาจจะเป็นเทคนิคที่ดีที่สุดเลยก็ได้ในการเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่ง 5 Minute Miracle ค่ะ คือการถามตัวเองว่าภายใน 5 นาทีเนี้ยฉันสามารถทำอะไรให้สำเร็จได้บ้าง จากงานวิจัยค่ะ พบว่าเมื่อคุณได้ทำบางสิ่งบางอย่างแล้ว คุณก็มีแนวโน้มที่จะทำมันสำเร็จได้มากยิ่งขึ้น เหมือนกับอีกทางหนึ่งก็คือถ้าคุณได้ลงมือทำสิ่งไหนแล้ว แต่ยังไม่สามารถทำให้มันสำเร็จได้ ความคิดนั้นก็จะวนเวียนอยู่ในหัวของเราค่ะ นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมนะ มันจึงมีบางสิ่งบางอย่างติดอยู่ในหัวของเรา คิดวนเวียนวนเวียนวนเวียนอยู่อย่างนั้น ก็เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ทำให้มันสำเร็จนั่นเอง 4 ค่ะ 1 ชั่วโมงแห่งความสำเร็จ การกำจัดสิ่งรอบข้างออกไปก่อนนะคะ แล้วก็ใช้เวลา 1 ชั่วโมงเนี่ยแหละ โดยการแบ่งเวลาออกเป็น 20 นาที โดยการตั้งใจทำงานนั้น และพักระยะเวลาสั้นๆ แบ่งออกเป็นช่วงๆ เพื่อที่ให้สมองของเราได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น จากการวิจัยทางวิทยาศาสตร์นะคะ พบว่าสมองของเราเนี่ยจะทำงานแบบเต็มพิกัด โดยเปรียบเสมือนกับการเดินขึ้นยอดเขา หรือการเดินลงในที่ราบ เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับสมองของเราเนี่ย เราจึงควรแบ่งเวลาพักผ่อนของสมองให้ดี โดยการสร้างสมดุลระหว่างการมีสมาธิจดจ่อกับการพักผ่อนของสมอง 5 ค่ะ ฝึกให้อภัยตัวเอง ยิ่งคุณนะคะ ให้อภัยตัวเองในอดีตที่เคยผัดวันประกันพรุ่งได้มากเท่าไหร่ คุณก็มีแนวโน้มที่จะเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งในวันนี้ได้มากขึ้นเท่านั้น 6 ค่ะ เลือกฟังเพลงที่ทำให้รู้สึกมีแรงต่อสู้กับการเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่ง คุณผู้ฟังลองหาเพลงที่ทำให้ฟังแล้วรู้สึกว่ามีแรงที่จะทำงาน มีแรงที่จะสู้กับสิ่งนั้น หรือว่ามีแรงที่จะทำให้มันสำเร็จในเร็ววันนะคะ เพราะเพลงเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกเกิดความมุ่งมั่นที่จะทำสมองค่ะ ชอบให้มีตัวกระตุ้นในการสร้างนิสัยสิ่งใหม่ๆ ให้เราทำสิ่งใหม่ๆ กระตุ้นให้ทำบางสิ่งบางอย่างได้ดี 7 ค่ะ ทำไมคุณถึงไม่อยากทำงานนี้ ในบางครั้งคุณต้องถามตัวเองก่อนว่า ทำไมเราถึงไม่อยากทำงานนี้ ทำไมเราถึงผัดวันประกันพรุ่งอยู่เรื่อยเลย ทำไมเราถึงไม่ลงมือทำสักที ทำไมเราถึงหลีกเลี่ยงงานนั้น คุณลองให้คำตอบกับตัวเองก่อนนะคะ ว่าเพราะอะไร และหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาทำลายกำแพงนั้นได้ง่ายยิ่งขึ้น 8 ค่ะ ปล่อยมันไป คนส่วนใหญ่มักจะให้ความสำคัญกับหลายสิ่งมากจนเกินไป สิ่งที่ทำให้เราจะหยุดการผัดวันประกันพรุ่งได้ก็คือคุณต้องเลือกทำสิ่งหนึ่ง ไม่เลือกทำสิ่งหนึ่ง และรู้จักการเรียงลำดับความสำคัญค่ะ โดยการมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆไปก่อน และโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดเป็นอันดับแรกนะคะ 9 ค่ะ เริ่มเดิมพัน การเดิมพันกับตัวเอง มันจะทำให้เรารู้สึกท้าทาย แล้วก็ตื่นเต้น แล้วก็เหมือนมีเพื่อนอยู่ข้างกาย ยกตัวอย่างอาจจะเช่น ฉันเดิมพันกับตัวเองวันนี้เนาะว่า วันนี้ฉันจะออกกำลังกาย 30 นาที ฉันจะทำวิจัยให้เสร็จภายใน 1 อาทิตย์ ฉันจะไม่กินขนมเป็นเวลา 1 เดือน หลังจากนั้นค่ะ เราจะโยงไปถึงข้อ 10 เลยคือการให้รางวัลตัวเอง สมองของคนเราค่ะชอบอะไรแบบนี้อีกแล้ว ชอบให้เรารู้สึกว่า เอ้ย มันน่าตื่นเต้น มันน่าท้าทาย มันมีสิ่งล่อลวงใจเราอยู่ข้างหน้านะ มันมีสิ่งที่เราต้องการที่เราอยากได้อยู่ด้านหน้า สมองก็จะทำให้เรารู้สึกตื่นตัว แล้วก็อยากที่จะลงมือทำ อย่างเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างไปว่า เราจะออกกำลังกาย 30 นาทีใช่ไหมคะ เราก็มีรางวัลให้กับตัวเองไว้ว่า ถ้าเราวันนี้ถ้าเราออกกำลังกาย 30 นาที ฉันจะให้รางวัลตัวเองโดยการกินผัก กินผักดีไหมคะ เพราะว่าถ้าให้รางวัลตัวเองในการกินขนมเหมือนอัคนาเนี่ยก็อาจจะไม่เห็นผลเท่าไหร่ เพราะว่ามันเอาไปทบต้นทบดอกกันเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็มีรางวัลให้กับตัวเองไว้ข้างหน้านะคะ อย่างถ้าฉันทำวิจัยเสร็จภายใน 1 สัปดาห์ ฉันจะพาตัวเองไปท่องเที่ยว ถ้าฉันไม่กินขนมได้เวลาเป็น 1 เดือน ฉันจะพาตัวเองไปใส่บิกินี่ค่ะ ลองหาแรงบันดาลใจหรือว่ารางวัลให้กับตัวเองดูเพื่อเป็นแรงกระตุ้นในการทำให้มันสำเร็จนะคะ 10 วิธีที่จะเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งค่ะ ต้องลงมือทำวันนี้ ถ้าไม่ลงมือทำวันนี้ เราก็จะไม่เห็นความสำเร็จนะคะ เพราะถึงแม้ชีวิตจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิด แต่ชีวิตจะเป็นอย่างที่เราลงมือทำ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Alljit Podcast